ลอยธรรมะมาลัยลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะคลองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุ
ธรรมสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะมา พูดกันถึงว่า ถ้าหากว่า เราเข้ามาเป็นสมาชิกในโครงการ ฝึกฝนอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงาม ซึ่งเป็นเสมือนโครงการนำร่องของธรรมมาตาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นธรรมมาตาก็เป็นโครงการที่เจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นผู้ที่ ท่านได้มีเมตตาแล้วก็ให้สถานที่แล้วก็ให้โอกาส เรียกว่าให้โอกาสที่เราจะจัดการ อบรมหรือจัดโครงการนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาได้เนี่ย ถ้าเช่นนั้นเนี่ยมันสิ่งที่น่าคิดนั่นในความรู้สึกส่วนตัวก็ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราจะได้อะไรมาเป็นแบบอย่าง แบบอย่างที่จะเป็นสิ่งที่จะกระตุ้นเตือนใจ ให้ตัวเราเองเนี่ยเกิดกำลังใจ เกิดกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ลึกซึ้งขึ้นจนกระทั่งมีโอกาสถึงที่สุดได้ หรือ เรียกว่าภาคเพียร อย่างชนิดอุทิศชีวิต ในการที่จะประพฤติ พรหมจรรย์เนี่ย ต่อไปจนถึงที่สุดได้ และเมื่อโครงการธรรมมาตาเกิดมาจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะพร้อมหรือไม่ที่จะเข้ามาเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นสมาชิก ที่จะฝึกฝนอบรมตนเองจนถึงที่สุดและในขณะเดียวกันก็มุ่งหน้าที่ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตต่อไปข้างหน้า เพื่อเป็นการเผยแผ่พระธรรมแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป เป็นการที่ แสดงกตัญญูกตเวที ต่อผู้เป็นมารดาของโลกที่มีมาแล้ว หลายยุคหลายสมัยนับไม่ถ้วน แต่ท่านเหล่านั้นไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้มีผู้ใดกล่าวขวัญถึงพระคุณของท่านเราควรจะทำอย่างไร เราควรจะมีแบบอย่างอะไรหรือไม่ ที่จะมี เป็นกำลังใจให้เราก้าวหน้าต่อไปนะคะ ก็อยากจะขอเสนอว่า ถ้าหากว่าเราจะคิดว่า ผู้ที่ได้สร้าง ธรรมมาตาขึ้นมา คืออาสมธรรมมาตาขึ้นมาเพื่อให้โอกาสแก่พวกเราทั้งหลายเนี่ย คือเจ้าประคุณท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม และองค์ท่านอาจารย์เอง เมื่อเอ่ยถึงท่าน ชาวพุทธทั่วๆไปในประเทศไทย หรือตลอดไปจนกระทั่งถึงชาวต่างประเทศ ที่มีความสนใจในเรื่องของ การศึกษาธรรม ต่างก็รับรองในคำสอน รับรองในการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็รับรองในความเป็นสวนโมก ความเป็นสวนโมกขพลาราม เมื่อเอ่ยถึงสวนโมกขพลาราม รู้สึกว่า นามนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ ที่ทำให้ผู้ฟังหรือผู้ได้ยินชื่อหยุดคิดใช่ไหมคะ หยุดคิด คิดอะไร คิดด้วยความเคารพด้วยความนับถือ แล้วก็ดูต่อไปว่าเคารพอะไรนับถืออะไร ของสวนโมกขพลาราม เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกส่วนตัวก็จึงมีความคิดว่า เราควรที่จะได้ มาศึกษา เรียนรู้ ทำความรู้จัก ท่านอาจารย์ให้ลึกซึ้ง ถึงองค์จริงๆของท่านอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะเพียงรูปร่างหน้าตาหรือเพียงชื่อของท่านหรือชื่อของสวนโมก แต่อยากจะชวนกันมาศึกษาให้รู้จักว่า เจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสท่านทำอะไรบ้าง ที่ทำให้สวนโมกเนี่ย เป็นชื่อหรือเป็นนามที่ได้รับการยกย่องและยอมรับ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ถึงเพียงนี้ท่านทำอะไร ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ ในสิ่งที่ท่านได้พูดได้ทำได้สร้างเป็นตัวอย่างเอาไว้ให้ เราก็จะค่อยๆมองเห็นว่า สิ่งที่เป็น พลัง ที่ทำให้เกิด สวนโมกขพลารามขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่เป็นพลังที่จะให้เกิดธรรมมาตาต่อมาข้างหน้าเนี่ย มันอยู่ที่จุดไหนนะเราลองมานึกดูมันอยู่ที่จุดไหน มันอยู่ได้อย่างไร ก็อยากจะ เสนอนะคะว่าให้ลองคิดอย่างนี้บ้าง เราได้พูดกันในตอนสุดท้ายว่าการที่จะประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเราจะต้องอบรมแต่ว่าอบรมบ่มนิสัยขัดเกลา ให้พร้อมทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ก็จึงอยากจะมาชวนให้พิจารณาว่า ถ้าเราอยากจะ ได้แบบอย่าง คือเรียนแบบอย่าง จากเจ้าประคุณท่านอาจารย์เนี่ย เราก็น่าจะศึกษาว่า ท่านคิดอย่างไร ท่านพูดอย่างไร แล้วก็ท่านทำอย่างไร ทั้งสามอย่าง ในความคิดของท่านก็อาจจะลำบากหน่อยที่เราจะล่วงเข้าไปถึงภายในความคิดของท่าน ว่าท่านอาจารย์ท่านคิดอะไรนะ แต่ว่าเราก็จะดูความคิดของท่านได้จากไหนล่ะคะ เราก็ดูได้จากเวลาที่ท่านพูดใช่ไหมคะ เช่นท่านพูดในการสอนธรรมะในการบรรยายธรรมะ หรือท่านพูดออกมาในการเขียนธรรมะ เช่นหนังสือธรรมโคตชุดธรรมโคตของท่านเป็นต้น ถ้าเราพยายามที่จะติดตามฟัง ติดตามอ่านอย่างละเอียดละออ เราก็จะมองเห็นว่าความคิดของท่านเนี่ยสอดแทรกอยู่ที่ตรงไหน แล้วท่านทำอย่างไร ท่านคิดท่านพูดแล้วท่านทำอย่างไร ท่านทำเหมือนอย่างที่ท่านคิดท่านพูดหรือเปล่า สวนโมกขพลารามเนี่ยจึงตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ได้ จนบัดนี้แม้ว่าท่านอาจารย์จะได้ล่วงลับไป เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะท่านล่วงลับไปตั้งแต่2546 2536ขอโทษ ก็เป็นเวลา10กว่าปีละ14 ปีละที่ท่านอาจารย์ได้ล่วงลับไป แต่เมื่อเอ่ยถึงสวนโมกขพลารามก็ยังคงเป็นที่ที่ได้รับการยอมรับนับถือ ยังไม่เปลี่ยนแปลง บารมีของท่านอาจารย์ก็ยังคุ้มครองอยู่ ถ้าหากว่าอยากจะ สำหรับผู้ที่ เป็นบุคคลในปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่มาเข้าโครงการฝึกอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงามในขณะนี้ ก็ไม่มีโอกาสจะได้ฟังท่านอาจารย์พูดเพราะท่านได้ล่วงลับไปแล้ว แต่ก็มีโอกาสที่จะ รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ย คิดอย่างไร โดยศึกษาจากหนังสือเล่มแรกๆของท่านอาจารย์เช่น เรื่อง ของ10 ปีสวนโมก อยากจะขอเสนอแนะทุกคนนะคะให้ไปอ่าน เป็นเล่มบางๆเล็กๆไม่ต้องเสียเวลามากสักเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์ ให้ลึกซึ้ง ก็ต้องเสียเวลามากหน่อย หนังสือเล่มนี้10 ปีในสวนโมกเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นความเรียงที่ไพเราะมาก มีทั้งเนื้อหาสาระ ที่เป็นแก่นสาร สำนวนภาษาคมคายสละสลวย แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ ใน10 ปีในสวนโมกข์เนี่ย แสดงถึง ศรัทธาที่ท่านมีต่อพระศาสนา แสดงถึงอุดมคติของท่าน เมื่อท่านมีศรัทธาในพระศาสนา ศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งท่านได้ถวายชีวิตของท่าน โดยจารึกนามของท่านว่าพุทธทาส คือสละตนยอมเป็นทาสของพระพุทธเจ้า คำว่ายอมเป็นทาสนี่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขียนชื่อเขียนหนังสือเฉยๆ แต่การประพฤติปฏิบัติของท่าน ท่านทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจของท่าน เพื่อเป็นทาสของพระพุทธเจ้าอย่างสิ้นเชิง คำว่าอย่างสิ้นเชิงก็คือหมายความว่า ท่านจะทำการสอนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอน พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอะไรที่เป็นแก่นธรรมะ ของพระพุทธศาสนา ท่านอาจารย์จะนำคำสอนนั้น มาสอนมาบอก แก่ชาวพุทธหรือแก่ผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมทุกคนอย่างไม่ปิดบัง ไม่มีเก็บอะไรไว้ ไม่มีความรู้สึกว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะมีสิ่งใดที่สูงเกินเอื้อม หรือว่ายากเกินสอน ไม่มีเลย ในบางแห่ง อาจจะไม่มีการพูดกันถึง อย่างเช่นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ก็มักจะได้ยินว่ายากเกินไป เพราะว่าเป็นธรรมะที่ องค์เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ค้นคว้าแล้วก็ตรัสรู้ในคืนนั้นในคืนที่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้ยินหลายแห่งจะบอกว่าเรื่องนี้ยาก เอามาพูดไม่ได้เอามาสอนไม่ได้สอนก็ไม่รู้สอนก็ไม่เข้าใจ แต่ท่านอาจารย์ไม่คิดอย่างนั้น พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัส อยู่ว่าสิ่งใดที่ท่านพูดท่านสอนก็คือสิ่งที่ท่านได้ศึกษาแล้ว ฝึกทดลองแล้วปฏิบัติได้ทำได้ท่านจึงนำมาพูดมาสอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอาจารย์นำมาพูดมาสอนนี่ในฐานะพุทธทาสก็คือจะเก็บธรรมะทุกอย่างที่เป็นแก่นธรรม เป็นแก่นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมาสอนหมดทุกอย่างเมื่ออย่างเช่นเรื่องของอิทัปปัจจยตาเนี่ย คือเรื่องของเหตุปัจจัย ที่จะแสดงให้รู้ว่าชีวิตของคนเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่เพราะกรรม แต่ปางไหนหรอก แต่มันเพราะสิ่งที่ได้กระทำ ซึ่งเราจะเรียกว่าสิ่งที่ได้กระทำนั้นน่ะเราก็พูดกันในคำง่ายๆว่าเป็นเรื่องของกรรมกรรมก็คือหมายถึงการกระทำ แต่การกระทำในที่นี้นั้นก็หมายถึงการกระทำที่ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่ใครมาทำให้เหตุปัจจัยนี้ก็ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้ทำทุกๆคน เราประกอบกิจอันใด ไม่ว่าจะในเรื่องการงานหรือในเรื่องส่วนตัวในเรื่องสังคมเรื่องเพื่อนเรื่องในฐานะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็ตามที ขอได้โปรดย้อนหลัง ไปใคร่ครวญคิดพินิจพิเคราะห์เถอะค่ะว่าไอ้ผลที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นน่ะจะเป็นผลที่ดีที่น่าพอใจก็ตาม มันมาจากเหตุอะไรใครมาดลบันดาลให้มาชี้นิ้วบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หรือ เปล่าเลย ดูให้ถี่ถ้วน เราทำเองทั้งนั้นเราประกอบเหตุปัจจัยอันนั้นขึ้นทั้งนั้น แต่เหตุปัจจัยอันนั้นน่ะที่ประกอบขึ้น ถ้าหากว่าประกอบขึ้นด้วยความอยาก อยากจะให้ได้อย่างนั้นอยากจะให้ได้อย่างนี้แน่นอน ในระหว่างที่อยากแล้วก็ทำไปตามความอยาก ก็ดิ้นรนทุรนทุรายกระวนกระวายจะได้ไหมจะสำเร็จไหม แล้วก็จะทำด้วยโมหะ คือด้วยอารมณ์ ขอให้ได้เถอะ โดยไม่คิดถึงความถูกความผิด ไม่คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นกระทบกระเทือนกับผู้ใดเพื่อนมนุษย์คนไหนหรือไม่ เพราะอารมณ์ขึ้นหน้าคือกิเลสขึ้นหน้าเสียแล้ว เพราะฉะนั้นผลเนี่ย ตอบได้เลย ทุกข์ใช่ไหมคะ เพราะความอยากเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ถ้าประกอบเหตุปัจจัยด้วยความอยาก ผลก็คือทุกข์ไม่มีอย่างอื่น แต่ถ้าประกอบเหตุปัจจัย อย่างชนิดเพราะว่าใคร่ครวญตริตรองแล้วเป็นสิ่งที่ควรกระทำ มีเหตุที่ควรกระทำ ตามหลักของสัปปุริสธรรม และเมื่อทำแล้วเนี่ยผลก็จะเป็นอย่างนี้ คือผลเป็นผลดีผลที่จะเกิดขึ้นแก่ การงาน แก่คนที่ร่วมงาน แก่สังคมแก่ทั่วไปพิจารณาแล้วเนี่ยเป็นผลดี เพราะฉะนั้นก็จึงทำด้วยเหตุด้วยผลที่ถูกต้องก็เรียกว่าไม่ใช่ทำด้วยความอยาก 100% มันอาจจะมีความอยากอยู่บ้างในฐานะของปุถุชนแต่ความอยากนั้นไม่ใช่ความอยากที่เกิดขึ้นจากการเห็นแก่ตัว ใช่ไหมคะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่ถ้าว่าทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แล้วเราก็แน่นอนเหตุปัจจัยอันนั้นมันจะต้องเกิดผลเป็นทางลบ แล้วก็มาคร่ำครวญทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันก็ตั้งใจดีแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมฉันไม่ได้อย่างที่ฉันต้องการ ก็อยากจะขอแทรกตรงนี้ว่าเพราะฉันเริ่มต้นด้วยจิตที่มันไม่ดีแล้วนี่ เพราะจิตที่จะเอาตามใจของฉัน มันเป็นจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะคะ ไม่ได้อันธพาลนะคะไม่ได้ว่าเป็นอันธพาล แต่เมื่อจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่สัมมาคือไม่ใช่ความคิดเห็นที่ถูกต้อง มันก็ย่อมนำความทุกข์มาให้เป็นธรรมดาละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ท่านอาจารย์ก็จะพูดเรื่องอิทัปปัจจยตาพูดมานานนักหนาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโอกาสได้ไปสวนโมกข์ไป จะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ท่านท่านก็มักจะบอกว่าเราไม่เป็นครูบาอาจารย์ใครเราเป็นกัลยาณมิตรกันเป็นเพื่อนกัน แต่นั่นแหละเราก็ไปเรียนรู้จากท่านถึงท่านจะไม่บอกว่าท่านเป็นครูอาจารย์ท่านก็เป็นครูอาจารย์ของเราอยู่นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตั้งแต่ไปน่ะทีแรกเลยเราก็ไม่เคยรู้เรื่องอิทัปปัจจยตา เราก็พูดกรรมกรรมไปไอ้กรรมกอเราหันมมาน่ะไอ้กรรมกรรมตามเขาว่าน่ะพอเกิดอะไรขึ้นมันเป็นกรรม พอเป็นกรรมมืออ่อนตีนอ่อนไม่ต้องทำอะไร พอรู้สึกว่าแก้ไขไม่ได้แล้วนี่ และกรรมนี้ก็มักจะนึกว่าโน่นใครก็ไม่รู้กำหนดให้พระพรหมอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้เป็นคนกำหนดชีวิตว่าต้องเป็นไปตามกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เรียกว่า เอาสบายใช่ไหมคิดเอาสบาย ก็เลยโยนไปโยนให้พระพรหม แล้วตัวเราก็หมดแล้วเนี่ย หมดความรับผิดชอบ มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วมันเรื่องของกรรม ฉันทำอะไรไม่ได้ นี่แหละเรียกว่าเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าไปเชื่อไอ้การกระทำแบบกรรม ในทำนองนั้น มันก็ไม่ได้ใช้สติปัญญา มันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลที่ถูกต้อง แต่ท่านอาจารย์ท่านก็มองเห็นว่าเพราะไปกรรมอันนั้นน่ะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยปล่อยปละชีวิตของตนเหมือนกับสวะลอยน้ำเห็นเป็นไปตามยถากรรมหรือตามบุญตามกรรม ไม่คิดที่จะแก้กรรม และถ้าจะคิดแก้กรรมก็โน่น ไปหาที่สะเดาะเคราะห์ ไปหาที่รดน้ำมนต์ไปหาหมอดู ซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ย ใครที่เคยไปในส่วนตัวก็เคยไปเหมือนกันนะคะสมัยที่ยังไม่ได้มาสนใจในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังก็เคยเหมือนกันแต่พอย้อนคิดไปเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่า เปล่าหรอก ไม่ได้มีอะไรมาช่วยเรา แต่ใจของเราเองอ่ะพอได้ยินใครเขาสวดมนต์ให้พรให้มีกำลังใจอุ่นใจว่ามีเพื่อน หรือว่าพอได้ อะไรน้ำมนต์รดมาเย็นๆสบายใจเยือกเย็นผ่องใสเคราะห์หมดแล้ว แต่พอกลับบ้านล่ะ อย่างเดิมไปนอนก่ายหน้าผากเหมือนเดิม มันไม่ได้หมดไปไหนได้เพราะอะไร เพราะเหตุมันยังไม่ได้แก้ใช่ไหมคะเหตุจริงๆนะยังไม่ได้แก้ แต่มันไปคิดนึกเอาอย่างเลื่อนลอยต้องใช้คำว่าเลื่อนลอยไปนึกคิดเอาอย่างเลื่อนลอย มันแก้แล้วคนอื่นก็ทำให้แล้ว ไม่มีใครทำอะไรให้ใครได้ ในทางพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ต้องเข้าใจให้ถูกต้องประการแรกก่อนไม่มีใครทำอะไรให้ใครได้ ทั้งดีและทั้งชั่วทั้งถูกและทั้งผิด ตนเองทำตนเองทั้งนั้น นั่นคือเป็นไปตามเหตุปัจจัย ตามกฎของอิทัปปัจจยตา นี่ท่านอาจารย์ก็นำมาพูดให้ฟัง ทีแรกๆก็ บางคนก็แหมพูดจาไม่ยอมรับแล้วก็ยังขวางขวางรีรีอะไรไปอีกเยอะๆเลยนะฮะ แต่พอเรามามองดู ท่านอาจารย์เอาอิทัปปัจจยตามาพูดทำไม อ๋อท่านอยากจะดึงเราคือดึง ผู้คนทั้งหลายเนี่ยให้เข้ามาสู่ความเป็นผู้มีเหตุมีผล พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของเหตุผล เป็นศาสนาของเหตุผลที่เราเรียกว่าเป็นพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ก็คือศาสตร์ของปัญญา เป็นศาสนาของปัญญาไม่ใช่ศาสนาของการคิดอะไรใดๆไป คิดเอาไปเขาว่าอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เขามันเป็นอย่างนั้นเขาเชื่อกันมาอย่างนี้ นี่ไม่ใช่พุทธศาสนานั่นเป็นไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ที่ท่านเรียกว่าเป็นศาสตร์ของผู้หลับ ผู้หลับก็คือขี้เกียจคิดนะหลับหูหลับตาเชื่อไปสบายกว่า แต่แล้วผลที่สุดมันก็ไม่หมดทุกข์ กลับทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะไปทำเหตุ ที่มันไม่ถูกต้องซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปมันก็ทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนมากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา แต่ท่านเจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสจะนำเอา ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนแล้ว แล้วก็จะทำให้ชาวพุทธเนี่ยตาสว่างขึ้น เรียกว่าตาใสขึ้นมองอะไรถูกต้องขึ้น แล้วก็ทำอะไรอย่างถูกต้องขึ้นด้วยอีก ท่านจะนำมาพูดจะนำมาสอน ใครจะไม่สอนก็สุดแล้วแต่ แต่ท่านจะสอนท่านจะบอก เพราะท่านเป็นพุทธทาส ท่านไม่ได้เป็นอย่างอื่นเมื่อท่านได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านก็ถวายชีวิตของท่านเพื่อเป็นพุทธทาส ก็คือจะนำคำสอนคำบอกกล่าวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกระทั่งการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ที่เป็นแบบอย่างอันงดงาม สมณสารูปอันงดงามที่หาที่เปรียบได้ยาก ท่านอาจารย์ก็พยายามที่จะนำมาเพื่อจะบอกกล่าวแล้วก็เป็นตัวอย่าง ให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รู้จักว่าจริงๆแล้วพระองค์สอนอย่างนี้นะ และเมื่อมาพิจารณาดูอีกที คุณประโยชน์มหาศาล ของการที่พูดถึงเรื่องของอิทัปปัจจยตาว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี คือเมื่อกระทำเหตุอย่างนี้ มันก็มีผลอย่างนี้แหละ หรือเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี คือหมายความว่าถ้าไม่ได้กระทำเหตุอย่างนี้ไอ้ผลอย่างนี้มันก็ไม่มี ยกตัวอย่างง่ายๆให้ชัดอีกก็ เช่น ถ้าหากว่ากระทำกิจอันใดด้วยความอยาก ผลมันก็ทุกข์แหละเดือดร้อน ถ้ากระทำเหตุอันใดด้วยความ ถูกต้องตามเหตุผลตามหน้าที่ โดยไม่ได้เอาความอยากนำหน้า ผลมันก็ สำเร็จ งดงามแล้วก็เป็นสุขด้วยกันทุกฝ่าย นี่แหละจึงบอกว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี นั่นก็คือเหตุถูกผลถูก เหตุผิดผลก็ผิด นี่พูดอย่างง่ายที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้เหตุรู้ผลว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้มันดีตรงไหน ในความรู้สึกส่วนตัวที่เมื่อนำมาใคร่ครวญแล้วก็มองเห็นว่าโอ้มันดีตรงที่ มันหยุด การเพ่งโทษซึ่งกันและกัน หรือถ้าพูดอย่างคำพูดโลกโลกก็คือหยุดการหาเรื่องกัน พอเกิดอะไรขึ้นก็โน่น เพราะเขา เพราะแก เพราะกลุ่มเพราะไอ้โน่นเพราะไอ้นี่ จนกระทั่งฝนตกแดดออกก็ถูกโทษไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีเอาตัวเองออกหมดพ้นจากวงของความผิด อยู่เหนือความผิดทุกอย่างทุกประการตัวเองนี่เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ มีแต่คนอื่นเป็นจำเลยเราเป็นโจทก์อยู่คนเดียว แล้วก็ไอ้โจทก์นี่นะถูกเผาไหม้ตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่าตัวถูกเผาไหม้ กับแหมทำยืดคอเป็นสง่าเที่ยวชี้คนนั้นคนนี้วันนี้แหละเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดอะไรที่มันไม่ถูกต้องเป็นทุกข์อะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วก็เกิดอะไรล่ะผลที่ตามมา ทะเลาะวิวาทกันเบียดเบียนกัน แย่งชิงกันจนกระทั่งถึงฆ่าฟันกัน ประหารประหัตประหารกันก็เพราะการเพ่งโทษซึ่งกันและกันนี่แหละแต่ถ้าพอเอาอิทัปปัจจยตามาดูมาพิจารณา มันไม่พิจารณาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะมันดีตรงนี้ ไม่พิจารณาออกไปข้างนอกแต่ย้อนเข้ามาดูข้างใน คือย้อนเข้ามาดูที่การกระทำของตัวเอง อ๋อไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันเป็นไง ใครเป็นคนทำ ทำด้วยเหตุที่ถูกต้องสมเหตุสมผลหรือทำด้วยเหตุที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ นี่พอไม่พิจารณาให้ถูกต้อง แหมไอ้ตอนนั้นมันเห็นแก่ตัวหน่อยนะ เผลอไป ไม่ทัน เมื่อเป็น เรียกว่า เป็นกัลยาณชนก็แก้สิ มันยังแก้ได้เนี่ย ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจอยู่มันแก้ได้ก็จัดการแก้ ไอ้เหตุที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกซะ ผลมันก็ถูก แล้วก็เป็นบทเรียนต่อไป ว่าคราวหน้าจะไม่ทำอย่างนี้อีก เราก็จะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อิทัปปัจจยตามีคุณค่ามากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีคุณค่ากับในส่วนตัวเองเนี่ยนะคะเมื่อก่อนไม่ค่อยสำนึกหรอกก็เป็นคนชอบโทษคนอื่นเขาเหมือนกันล่ะ ตามประสาบุถุชนน่ะที่เราเคยเป็นมา เราก็ชอบโทษคนอื่นเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอมาได้เรียนรู้อิทัปปัจจยตาเนี่ย ทำให้ความเห็นแก่ตัวลดลง ความเห็นแก่ตัวลดลงมากเลยเพราะอะไรเพราะมีความรู้สึกว่าอ๋อ มันไม่ใช่เขานะมันเรานี่แหละ เราควรมาแก้ไขตัวเรานี่แหละให้ดีให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ถ้าเราแก้ไขตัวเราไม่ได้แล้วเราก็จะต้องเป็นคนที่มีทุกข์ตลอดเวลา นี่แหละค่ะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นการที่ ท่านอาจารย์ท่านเป็นพุทธทาสเนี่ย ท่านก็พยายามที่จะแก้ความเข้าใจผิด ของบรรดาพุทธบริษัทได้ไม่น้อยเลย คือพุทธบริษัทบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีความทุกข์ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรผิดๆหรอกแต่เพราะความไม่เข้าใจ หรืออีกในหนึ่งก็เพราะความไม่รู้เพราะไม่มีใครบอกให้รู้ใช่ไหมคะ บางทีก็มีสมองสติปัญญาที่ฉลาดพอจะรับเหมือนกันคือจะรับจะเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังแต่ไม่มีใครบอกให้รู้ ก็ทำไปตามๆอย่างที่เคยเห็นมาแต่ท่านอาจารย์ท่านจะฝากกระแส แหวกคลื่นออกมาเลย ตัดออกมาเลยแล้วก็บอกว่านี่นะ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนคือตรงนี้ ที่ควรจะทำอะไรด้วยเหตุปัจจัยที่ถูกต้องคืออยู่บนธรรม ตามสัปปุริสธรรม สัปปุริสธรรมเนี่ยเป็นธรรมะของบัณฑิต ใครที่ยังไม่ได้อ่านแล้วก็ยังไม่ได้สนใจขอร้องรีบไปดูนะคะ สัปปุริสธรรม ท่านบอกเป็นธรรมะของบัณฑิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากจะทำอะไรอย่างบัณฑิต ไม่ใช่อย่างที่ไม่ได้ใช้สติปัญญารีบไปอ่าน ก็จะเป็นเครื่องเตือนเราว่าเวลาจะทำกิจอันใดแล้วก็พิจารณาให้ถูกต้อง พิจารณาดูให้ดี ก่อนที่จะทำเรียกว่ารอบด้าน ไม่ใช่คิดแต่ว่าอยากทำก็จะทำแต่ว่าคิดรอบด้านดูเหตุ ดูผล ดูตนคือตัวเองมีความพร้อมหรือยังที่จะทำคือพร้อมทุกอย่างความรู้ความสามารถสติปัญญาโอกาสเวลาทรัพย์สินเงินทองเป็นต้นนะคะ พร้อมหมด เหตุก็ดีผลก็ดีตนเองก็พร้อมประมาณ แล้วจะทำแค่ไหนล่ะ ขนาดไหนมันถึงจะพอเหมาะขนาดไหนมันถึงจะพอดี นี่ก็นึกดูขนาดไหน แล้วก็มีคนก็จะชอบถามว่าพอดีนี่เป็นไงจะเรียกพอดีพอดีของคุณกับพอดีของฉันมันอาจจะไม่เท่ากัน คำตอบง่ายๆที่ได้ลองคิดดูแล้วนะคะก็อยากจะตอบว่าความพอดีหรือว่าความพอประมาณที่ถูกต้องก็คือเมื่อทำแล้วไม่มีปัญหาตามมาให้ต้องแก้อีก นั่นคือความพอดีหมายความว่ามันเป็นมัชฌิมาปฏิปทามันอยู่ตรงกลางมันไม่มากเกินไปมันไม่น้อยเกินไปนี่แหละค่ะสำคัญตรงนี้ค่ะ เหตุผลตนประมาณ แล้วทีนี้ก็กาลเวลา กาลเวลาก็คือจังหวะที่จะทำนะ เดือนไหนวันไหนฤดูไหนที่มันจะเหมาะสม โอกาสไหนที่จะเหมาะสม แล้วก็ประชุมชนที่จะต้องไปเกี่ยวข้องในการทำการงานอันนี้เขาเป็นยังไง เขามีทัศนคติต่อการงานที่จะทำอันนี้อย่างไรต่อโครงการนี้อย่างไรเขาเห็นด้วยไหมเขาอยากจะร่วมมือไหมหรือว่าเขาคัดค้านเขาต่อต้าน ตอนนี้พิจารณาให้รอบด้านถ้าคัดค้านต่อต้านไม่เห็นด้วย ต้องไปสอบแสวงหา มันเพราะอะไร